อ่ะเรามาลองทำการต่อวงจรดูกันนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ เรามาทำการเลือกแหล่งจ่ายไฟนะครับ ผมเลือกเป็นแหล่งจ่ายนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ rotate ตรงนี้นะครับอ่าเราสามารถลากได้นะครับ คลิกขึ้นสีแดง คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายลากได้เลยนะครับ อย่างนี้เราต้องการขยายก็กด Ctrl Scroll ย่อขยายอย่างนี้นะครับอ่าต่อมาทำการเชื่อมต่อสายนะครับ เราคลิกที่ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นนะครับคำว่า cable and connection นะครับ เลื่อนมาอีกนะครับ มันจะขึ้นคำว่า phase wire นะครับ ถ้าเป็นสายลายเราคลิกที่สีน้ำตาลนะครับ เวลาเชื่อมต่อทำการเลื่อนเมาส์มาให้อยู่จุดที่จะทำการต่อ ต้องอยู่จุดที่ขั้วนะครับ ถ้าเลยมาแบบนี้ อ่า มันจะไม่ต่อนะครับ อ่ะ เราลองดูก็ได้ครับ อ่ะ ผมสมมุติว่าผมต่อแบบ อ่า ถูกต้องก่อนนะครับ อ่า ผมเลื่อนมาแบบนี้ก่อน อ่า นี่คือ line neutral จะเป็นสี อ่า น้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ พี อี จะเป็นเขียวเหลืองนะครับ อ่า ต่อแบบนี้ วิธีการเราลองทดสอบทำการรันดูก่อนก็ได้ครับ อ่า เพื่อดูว่าสายไฟมันต่อถูกไหม ถ้าเราต่อถูกเส้นนะครับ จะมีสีนะครับ ตามแถบสีที่เราเลือกมาวาดนะครับ ลายสีน้ำตาล neutral สีน้ำเงิน พี อี สีเขียว แต่ถ้าเราต่อผิด เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเราต่อผิด อย่างเช่น เราไม่เลื่อนเมาส์มาจุดต่อ เราเลื่อนนะครับ มาต่อลากข้างใน อย่างนี้มันจะต่อไม่สนิทนะครับ เวลาเรารันนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันจะไม่เปลี่ยนสีนะครับ นั่นแสดงว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลมา หรือเราต่อไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ทำการ stop นะครับ ทำการลบเส้นเดิมออก ลากใหม่ครับ อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วกดรันปั๊บอ่า อย่างนี้แสดงว่าเราต่อถูกต้องนะครับต่อมาเราจะทำการจำลองการทำงานของตัวหลอดไฟดูครับเราเลือกหลอดไฟมาหนึ่งหลอดครับเสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สีเขียว สีแดง สีเหลืองนะครับ สี blue สีน้ำเงิน แล้วก็สี gray สมมุติผมต้องการเลือกเป็นสีสีแดงนะครับชื่อเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ ตั้งชื่อเป็น ramp L A M P นะครับ ส่วนตำแหน่งขาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นขามาตรฐานผมก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ ผมใช้ชื่อเดิม กดโอเคไปนะครับ ต่อมาผมต้องการสวิตช์มาหนึ่งตัว เป็นสวิตช์แบบกดติดกดดับมาหนึ่งตัวนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนกันนะครับ ขาผมไม่เปลี่ยนนะครับ ชื่อมาตรฐานอยู่แล้ว ส่วนชื่อตรงนี้ผมจะตั้งเป็นสวิตช์หนึ่งนะครับนะแล้วก็กดโอเค อ่าพอเราต่อแบบนี้เสร็จนะครับ เราสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อสายได้เลย ให้มากดคลิกที่เส้นนะครับตัวนี้ จากนั้นกดที่เส้นสีน้ำเงินน้ำเงินมาเลื่อนเมาส์มาใกล้ๆขั้วนะครับ คลิกแล้วก็เลื่อนไปต่ออย่างนี้นะครับ ด้านนี้เหมือนกันครับ คลิก เวลาคลิกลาก มันต้องลากไปแนวตรงเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถมาแบบนี้ มาแล้วก็มาเลี้ยวแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องมาแนวตรงอย่างเดียว มาอย่างนี้ก็ปล่อยนะครับ คลิกอีกครั้ง อ่า ปล่อย คลิกอีกครั้ง อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นจุดที่เราจะต่อกับ neutral เราต้องเปลี่ยนสีนะครับ ให้มาคลิกที่สีน้ำเงิน จากนั้นเราคลิกลากปึ๊บต่ออย่างครับ เสร็จแล้วอย่าลืมกด save นะครับ เราต้องกด save ด้วยนะครับอ่าหรือถ้าใครต้องการจะไป save จุดที่เราต้องการ save เก็บไว้ก็กดไฟล์ save as นะครับกดไฟล์ save as เราก็กด save ไว้ได้เลยนะครับกด save ได้เลย ตั้งชื่อตามที่เราต้องการสมมติงานนี้ผมต้องการ save เป็นชื่อว่าเดี๋ยวผมเอาไป save ไว้ในได้ดีนะครับผมตั้งไว้ในนี้ผมตั้งว่า lab ละกันนะครับผมตั้งชื่อว่าเป็น lab หนึ่งนะครับ underscore หนึ่งกด save ไปครับ save เรียบร้อย ทีนี้ในการจำลองการทำงานให้เรามากดที่ run นะครับ หรือ simulation แล้วกดสวิตช์เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นการจำลองการทำงานของวงจรนะครับ ควบคุมหลอดไฟฟ้านะครับทีนี้ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งกรณีที่เราต่อสายไม่ถูกนะครับ อย่างเช่น อย่างนี้ เราอาจจะทำการเชื่อมต่อสายแล้วไม่ต่อตรงนี้ครับ เราเลยไป แล้วเราค่อยไปปล่อยอย่างนี้สมมุติถ้าเรากดรันนะครับ สายมันจะเชื่อมต่อไม่ดี เวลาเรากดสวิตช์เห็นไหมครับ เห็นไหมสายไฟมันมาครับ มา แต่หลอดไฟไม่ติดนะครับ ลักษณะแบบนี้นักศึกษาแก้ไขได้เลยครับ เรารู้แล้วว่าจุดนี้ต่อไม่ถูกแน่นอน เราก็ทำการลบเส้นต่อใหม่ครับทำการเชื่อมต่อปั๊บ รัน กดสวิตช์ก็สามารถทำงานได้ครับ